กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตรย์ สปช.ของพ่อพี่น้อง กลับมาพ้อกับพ่อพี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ มื้อวานนี้ สปช.ก็ไปร่วมประชุมสภา และก็ไปร่วมแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเปิดโตหนังสือพิมพ์ออนไลน์ สื่อเสียงปฏิรูป ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของ สปช. การประชุมสภาก็เป็นการประชุมวาระเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอรายงานของกรรมาธิการปฏิรูปสื่อมวลชน ซึ่งกำหนดการเปิดประชุม 10 โมง แต่ตอน 9 โมงนั้นก็ได้ไปร่วมแถลงข่าวเปิดโตหนังสือพิมพ์ออนไลน์ สื่อเสียงปฏิรูป เป็นหนังสือพิมพ์ สปช. ซึ่ง สปช. ของพ่อพี่น้องได้เป็นผู้อยู่ในทีมดำเนินการ โดยเป็นคนออกแบบ เป็นคนวางระบบของหนังสือพิมพ์ออนไลน์ฉบับนี้ และเมื่อวานนี้ก็ท่านประธานสภา ท่านเทียนฉาย ท่านรองประธานสภา ท่านทัศนา ตลอดจน สปช. ที่เกี่ยวข้อง ได้มาโฮมโตกันแถลงต่อสื่อมวลชนอยู่ที่สภา และบทแถลงส่วนหนึ่งนั้น สปช. ของแม่พี่น้องก็ได้เป็นผู้แถลงในนามของ สปช. ถึงเรื่องหลักการวัตถุประสงค์ และก็เป้าหมายในการเฮ็ดหนังสือพิมพ์ ซึ่งมีเป้าหมายในการที่จะเฮ็ดให้เป็นศูนย์กลางของการรับรู้ข่าวสารของกิจกรรมหรือการทำงาน หรือกลไกในการขับเคลื่อนของ สปช. ซึ่งจะเว้าในเรื่องของข่าวพาดหัว และก็เรื่องข่าวการติดตาม สปช. กิจกรรมทั่วประเทศ ซึ่งรวมทั้งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเป็นส่วนหนึ่ง และก็เรื่องของการติดตามการทำงานของอนุกรรมาธิการ กรรมาธิการ รวมไปถึงการที่ให้มีโครงสร้างเตรียมไว้สำหรับที่ตอบคำถามในการทำงานของ สปช. รวมทั้งการมีคอลัมน์ที่เรียกว่าคอลัมน์ข่าวด่วน ซึ่งเป็นข่าวเรียกว่า breaking news นะครับ ผลของการที่นำเสนอก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นผลงานส่วนหนึ่งที่ สปช. ของพ่อพี่น้องได้มีส่วนร่วม และก็เป็นลักษณะเป็นแกนหลักในการทำหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ จากหั้น 10 โมงก็ไปประชุมอยู่ที่สภา การแถลงข่าวก็อยู่ชั้นล่าง และขึ้นไปเทิงๆก็เป็นชั้นที่เกี่ยวกับห้องประชุมสภา ตรงนี้ สปช. พี่น้องก็ได้ไปรับฟังคำรายงานจากกรรมาธิการสื่อสารมวลชน ซึ่งได้มารายงานถึงแนวทางในการปฏิรูป แนวทางในการนำเสนอ และก็ในส่วนหนึ่งนี่มีการเว้าถึงการตั้งสภาสื่อมวลชน และสร้างกลไกกำกับดูแลกันเอง รวมทั้งการไปเรื่องของการตั้งกองทุนสวัสดิการสื่อนะครับ ในโอกาสนี้สปช.พี่น้องก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายสนับสนุนสภาวิชาชีพสื่อมวลชนและการกำกับตัวเองทั้งหมดนี้ โดยสนับสนุนว่าอุบลราชธานีเฮาได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน และเห็นพ้องต้องกันว่าการกำกับดูแลกันเองโดยภายใต้สภาวิชาชีพ ที่ลงมาที่ระดับจังหวัดนั้นถือเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่าวิชาชีพสื่อมวลชนนั้นจะต้องได้รับการพัฒนาและยกระดับ ต้องมีการกำกับดูแล สิ่งที่บ่ดีหรือกลไกที่เฮ็ดให้เกิดความเสื่อม โดยเฉพาะการกำกับสื่อมวลชนบางส่วนหรือส่วนน้อย ที่ไม่ออกลู่ออกทาง ถ้ามีสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแล้วก็น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ และก็ยังชี้ให้เห็นว่าการที่สื่อมวลชนจะอยู่ได้โดยมีศักดิ์ศรีนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่มีสวัสดิการ ในการ ดำรงชีพที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสภาวิชาชีพก็จะเป็นตัวเริ่มต้นให้เกิดการพัฒนาและก็ทำให้ ความมั่นคงในคุณภาพชีวิตของสื่อมวลชนเป็นเรื่องที่ดี สอดคล้องกับแนวทางของกรรมาธิการอยู่แล้วนะครับ พอได้บัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการที่จะสู่เป้าหมายสภาวิชาชีพสื่อมวลชน สปช.ของพี่น้องก็ได้นำมาอภิปรายตืมว่ากลไกของระดับจังหวัดนั้นเห็นพ้อง แล้วก็สปช.พี่น้องเองก็เห็นด้วยที่จะขอให้ยึดมั่นในการที่จะ ยกร่าง ให้บรรลุเป้าหมายของการประสบความสำเร็จในการมีสภาวิชาชีพให้เป็นจริงเป็นจัง มื้อนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ